สวัสดีครับปักจะพามาดูวิธีการพับเบาะนะครับของเจ้า Toyota Majesty ปี 2024 นะครับคู่มือการแนะนำการพับนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมด 6 step นะครับนี่ครับพอถอดที่รองคอออกแล้วนะครับ ก็จะว่างแบบนี้นะฮะวิธีการพับไปข้างหน้านะครับจะมีสลักดันอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ดันไปข้างหน้านะครับ นี่ครับเมื่อพับ ลงไปแล้วนะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ต่อไปก็คือจะยกนะครับ ขึ้นไปเกี่ยวแล้วก็จะมีเชือกอยู่ใต้เบาะนะครับ เกี่ยวกับตะขอตัวนี้นะครับผมโดยที่การปลดล็อกเนี่ยตรงตัวฐานเนี่ยจะดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับและยกขึ้น เมื่อปลดขาแล้วนะครับ ของตัวฐานยึดนะฮะและพับเก็บขาของตัวเบาะแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะค่อนข้างที่ดูเรียบร้อยมากๆเลยนะครับ ต่อไปก็คือเอาตัวสายตัวนี้นะฮะ ไปเกี่ยวกับตัวนี้ โดยที่เจ้าตัวสายเนี่ยนะสามารถที่จะปรับ สั้นยาวได้นะครับ จากตีนตุ๊กแกตรงตัวสายเองครับ นี่ครับเมื่อเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะฮะเบาะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเพิ่มเนื้อที่ของ ตอนหลังได้เยอะเลยนะฮะ